Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนบิ๊กปวินเผยโอกาสมาซาตาดะอิชิอิคุมทีมชาติไทยชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีโอกาสน้อยหรือเป็นไปไม่ได้มาซาดะอิชิอินะครับหมายต่อคุมทัพอยู่ ยี่สิบสาม ปีไม่ใช่เรื่องง่าย บิ๊กปวินปวินพิรมภักดี อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยผ่านรายการของคิดไซโค้ง X The Sound Stand Life เกี่ยวกับประเด็นที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หลังสัญญาของคนละอิสระศรีทโลกำลังจะหมดลงในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่ามกลางกระแสข่าวฮือฮาแฟนบอลว่ามาซาดะอิจิหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่จะเข้ามานั่งเก้าอี้คุมทัพช้างศึกรุ่นอยู่ ยี่สิบสาม ปีด้วย ล่าสุดบิ๊กปวินได้ตอบถึงประเด็นร้อนโอกาสของมาซาดะอิจิคุมทีมชาติไทยชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีไว้ว่า ถ้าตามคอนเซปต์อิจิน่าจะคุมยากถ้าเราใช้ระบบเดิมมันอาจจะง่ายแต่สำหรับนี่มันไม่ใช่เพราะมันคู่ขนานหมดเลย อย่างไรเราต้องคัดสรรโค้ชที่ดีที่สุดเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเฮดโค้ชซึ่งเราต้องดูเราไม่ได้บอกว่าคนไหนดีเรากำลังดูโปรไฟล์กันอยู่รวมไปถึงโค้ชอิสระที่ต้องกลับมาดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง แต่มีทางคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเห็นด้วยมีผมด้วยมีอิชิอิด้วยและหลายท่านที่คัดสรรอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมาคุยกันก่อน จอร์จิโญ่โพสต์ถึงบรรยากาศฟุตบอลไทยบุรีรัมย์ดวลเมืองทอง จอร์จิโญ่นะครับโพสต์ถึงบรรยากาศฟุตบอลไทยที่บุรีรัมย์ดวลกับเมืองทอง จอร์จิโญ่ได้โพสต์ข้อความถึงบรรยากาศสุดทึ่งที่สนามช้างอารีนาเกมเปิดรังสายฟ้าดวลกับเมืองทองยูไนเต็ด โดยเด่นดังกล่าวนะครับแฟนบอลเข้ามาชมเกมแน่นสนามมากถึง สามหมื่นหนึ่งร้อยสิบสอง คน ก่อนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะปลดเอาชนะเมืองทองไปได้สามประตูต่อหนึ่งโดยจอร์จินโญ่โพสต์ข้อความถึงบรรยากาศอันยอดเยี่ยมที่ได้เห็นแฟนบอลเต็มสนามบุรีรัมย์ซึ่งโค้ชหัวหน้าโค้ชชาวบราซิลระบุข้อความว่ามันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของผมที่ได้เห็นแฟนบอลเต็มสนามวันนี้การที่แฟนบอลเยอะขนาดนี้ส่งผลต่อทีมของเราอีกด้วย ที่จะทำให้นักเตะมีกำลังใจและมีแรงที่จะต่อสู้ผมอยากจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ในทุกๆเกมจากนี้ไป มูฮัมหมัดอุสมันมูซานะครับบินกลับประเทศสเปนเพื่อไปรับใช้คอร์โดบาต่อหลังเสร็จสิ้นภารกิจช่วยชาติ มูฮัมหมัดอุสมันมูซานะครับได้เดินทางกลับประเทศสเปนเพื่อไปรับใช้สโมสรคอร์โดบาเพื่อลุยสู่เกมลีกต่อหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทัพโต๊ะเล็กทีมชาติไทย โดยเมื่อช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับมูฮัมหมัดอุสมันมูซากองหน้าตัวเก่งของทัพโต๊ะเล็กทีมชาติไทยที่เพิ่งช่วยทีมคว้ารองแชมป์ในศึกฟุตซอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพล่าสุดเจเม็ดได้ออกเดินทางเพื่อกลับไปยังประเทศสเปนแล้วกับการกลับไปรับใช้สโมสรคอร์โดบาโดยสถานการณ์ของสโมสรคอร์โดบาที่เป็นต้นสกัดของเจ้าเม็ดเหลือโปรแกรมการแข่งขันสองเกมสุดท้ายก่อนจะปิดฤดูกาลในศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งปัจจุบันคอร์โดบารั้งอันดับที่สิบของตารางคะแนนมี สามสิบสี่ คะแนนรอดตกชั้นแน่นอนแล้วเนื่องจากทีมอันดับที่สิบห้าซึ่งเป็นพื้นที่ตกชั้นอย่างเรอัลเบติสมี ยี่สิบสี่ คะแนนไล่ทำแต้มแซงไม่ทันแล้วต่อให้ชนะรวดในอีกสองเกมก็ตามทีนี้โปรแกรมของสโมสรคอร์โดบาในศึกฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในช่วงสองเกมสุดท้ายจะพบกับทีมโชต้า เอฟ เอส วันที่ สี่ พฤษภาคมและเกมสุดท้ายจะดวลกับบาร์เซโลนาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ด่วนแฟนบอลอินโดบุกถล่มไอจีทัพช้างศึกหลังไม่พอใจเป่าโค้ช แฟนบอลอินโดนีเซียนะครับ เดือดหนักบุกถล่มไอจีทัพช้างศึกหลังทีมตกรอบพ่ายอุซเบกิสถาน สองศูนย์ ในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียเพราะไม่พอใจเป่าโค้ชที่นั่ง วี อาร์ หลังส่งสัญญาณให้ริบประตูและแจกใบแดง โดยหลังจากจบเกมการแข่งขันในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยหลังจบเกมที่ทีมชาติอินโดนีเซียพ่ายแพ้ต่อให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานไป สองศูนย์ ได้เกิดหลายเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนบอลของทัพอีเหนาไม่พอใจและได้บุกมาถล่มไอจีทัพช้างศึกเพื่อเป็นการระบายอารมณ์จากการทำหน้าที่ของเป่าโค้ชศิวกรภูอุดมที่นั่ง วี อาร์ ในเกมนี้ซึ่งจังหวะสำคัญเกิดขึ้นในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ของเกมเมื่อมูฮัมหมัดเฟรารียิงประตูให้กับอินโดนีเซียได้แล้วแต่เมื่อเช็คอย่างละเอียดก็พบว่ารามาดานซานันตากองหน้าของทีมชาติอินโดนีเซียยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าซึ่งส่งผลให้เป่าโค้ชที่นั่งห้อง วี อาร์ ได้ส่งสัญญาณไปหาผู้ตัดสินที่หนึ่งก่อนจะมีการเปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้เป็นประตูซึ่งเมื่อมองจากภาพก็ถือว่าล้ำหน้าจริงๆ ส่วนอีกจังหวะเกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบสอง ของเกมเมื่อริกกี้ไรโดกองหลังของอินโดนีเซียเข้าสกัดแบบเปิดปุ่มใส่แข้งของอุซเบกิสถานก่อนที่ทางเป่าโค้ชได้ส่งสัญญาณไปหาผู้ตัดสินที่หนึ่งอีกครั้งเพื่อไปให้ดูจอ วี เอ อาร์ เช็คเหตุการณ์ก่อนจะมีการตัดสินให้เป็นใบแดงทำให้ไรโดถูกไล่ออกจากสนามขณะที่ทีมตามหลัง ศูนย์หนึ่ง ก่อนจะมาโดนเป็น สองศูนย์ ในอีกไม่กี่นาทีถัดมา โดยสำหรับทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม ปีนะฮะยังมีโอกาสคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ใบสุดท้ายหากสามารถเอาชนะในรอบชิงชนะเลิศอันดับที่สามได้โดยทีมมีโปรแกรมที่จะเจอกับทีมชาติอิรักชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในวันพฤหัสบดีที่สองพฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ด่วนเดอะตุ๊กฟาดแรงเรียกเด็กของสโมสรตัวเองติดทีมชาติ ทุกวันนี้ฝ่ายเทคนิคแทบเป็นเสือกระดาษไม่มีบทบาทในการเข้าไปช่วยเหลือให้กับทีมชาติไทยเลยเหตุผลเพราะว่าทุกวันนี้ทีมชาติไทยในระดับรุ่นอายุต่างๆดูเหมือนจะมีสโมสรเอาไปทำและดูแลเองทำให้ฝ่ายเทคนิคแทบไม่ได้สอนหรือแนะนำอะไรได้เลย และถ้าเป็นแบบนี้อนาคตทีมชาติก็จะลำบากและมีปัญหาอีกเพราะว่าสโมสรไหนเอาไปทำก็จะเรียกเด็กของสโมสรติดทำให้คนเก่งตามสโมสรอื่นไม่มีโอกาสติด อยากจะแนะนำสมาคมว่าน่าจะเอาทีมชาติทุกชุดมาดูแลเองเพื่อความเสมอภาคและเด็กมีโอกาสติดทีมชาติเท่าเทียมกัน นี่ก็สู่ข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามสิบเมษายน